บนะฮะลูกค้ามาอีกท่านพอดีเลยนะฮะเสียเล็กนะครับอ่าพี่ชายของภูในมิวสิกนะครับรถแห่เจ้าดังของสมุทรปราการเหมือนกันสวัสดีครับคุณพี่เดี๋ยวเชิญด้านบนก่อนเตรียมไว้รอแล้วนะฮะชุดที่จะไปส่งนี้นะครับของคุณพี่ไหมเอ่ยชุดสี่คูณสี่อันนี้ที่สั่งไว้ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวจะไปส่งนะครับลูกค้าชาวพม่านะครับสั่งไปแล้วแปดคูณแปดนะครับแต่วันนี้นะครับ สั่งเพิ่มเป็นชุดสี่คูณสี่นะครับก็จะมีเบสเทอร์โบสี่ใบนะครับกลาง สิบห้า นิ้วอีกสี่ใบจากรอบที่แล้วเป็นชุดแปดคูณแปด แปดคูณแปดยังไงนะครับจะมีกลาง สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็ตู้ บี บี นะครับอีกแปดใบกลาง สิบสอง นิ้วอีกแปดใบ Power สี่ Channel สองตัว Cross อี คิว นะครับอ่า Mix ไม่ลอยทุกอย่างครบเลยนะฮะแต่รอบนี้นะครับจัดหนักอีกหนึ่งชุดนะฮะบอกให้ส่งด่วนตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะทุ่มแล้วนะประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวพี่วงขายของให้หน่อยนะครับก็จะมีลูกค้าหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะฮะ นะฮะ ก็เดี๋ยวโปรโมทแบบเร็วๆเลยแล้วกันเดี๋ยวจะไปดูลูกค้าท่านแล้วก็จะเดี๋ยวรีบไปส่งชุดนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจมาที่ร้านนะฮะมาฟังเสียงได้เลยนะครับอ่ามาใกล้ๆมาใกล้ๆนะครับก็จะมีตู้เสียงกลางสิบห้านิ้วใกล้ไปนะฮะ ไม่อัดแท้นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับส่วนเบสนะครับก็จะเป็นตะแกรงฉีกนะครับอ่าขอบเหล็กนะครับสีระเบิดงานสวยๆเลยพอดีมืดแล้วนะครับอย่าว่ากันเลยนะฮะที่นี่ชอบได้งานด่วนนะครับงานไม่รีบไม่เคยมาซื้อกันเลยเฮ้ <laughs> นะฮะก็ ยังไงมาฟังเสียงก่อนนะครับก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับเทอร์โบ บี วี ตู้กระแทกข้างออเดอร์หกเจบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่วน Power Mix Mechanic Q เราก็มีหลากหลายให้ท่านเลือกนะครับไม่ร้อยอะไรหลากหลายแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้เฮงรวยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ